สวัสดีครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับ วิดีโอที่แล้วเนี่ยผมได้ให้ข้อมูลกับ Cavernous Sinus นะครับ ถ้าท่านยังไม่ได้ดูวิดีโอที่แล้วแล้วอยากจะรู้ Cavernous Sinus คืออะไร ท่านสามารถดูได้ที่นี่นะครับ ในวิดีโอหน้าเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยเราจะมาทำคำถามฝึกหัดนะครับ ที่เป็น board exam question เนี่ยเกี่ยวกับ Cavernous Sinus Syndrome นั่นเองนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาทวนสักหน่อยว่า structure อะไรผ่าน Cavernous Sinus แล้วก็งานของ structure พวกนั้นเนี่ยงานมันคืออะไรบ้าง ถ้าท่านรู้ว่า structure อะไรผ่าน Cavernous Sinus แล้วงานมันคืออะไรบ้างเนี่ยท่านจะสามารถตอบคำถาม Cavernous Sinus Syndrome ได้แบบง่ายดายเลยนะครับ structure อะไรผ่าน Cavernous Sinus บ้างนะครับ มี หก อย่างนะครับวันนี้ทวนจากวิดีโอที่แล้วนะครับหนึ่งคือ internal carotid artery นะครับผ่าน Cavernous sinus ไปนะครับ หลังจากนั้นคือมี cranial nerve นะครับ cranial nerve สาม oculomotor นะครับ cranial nerve สี่คือ trochlear nerve นะครับ cranial nerve หกคือ abducens nerve นะครับ แล้วก็มี cranial nerve ห้า สอง branch cranial nerve ห้าคือ trigeminal nerve เนี่ย วี วัน คือ ophthalmic nerve แล้วก็ วี สอง คือ maxillary nerve นะครับหก structure นี้เนี่ยผ่าน Cavernous sinus ครับ ตอนนี้มาดูฟังก์ชันของ structure ต่างๆ ที่ผ่าน Cavernous sinus นะครับเส้นเลือดแรก internal carotid นะครับเป็นหลอดเลือดแดง แล้วท่านจำฟังก์ชันของหลอดเลือดแดงได้ไหมครับ เอาเลือดที่มีอัตราออกซิเจนสูง มีสารอาหาร มีอิเล็กโทรไลต์ต่างๆ มาเลี้ยงเนื้อเยื่อใช่ไหมครับ internal carotid เนี่ยจะมาเลี้ยงพวก cerebral circulation พวกสมองใช่ไหมครับ cerebral cortex ของสมองของเราใช่ไหมครับ แล้วก็มันมาจากมาจากด้านซ้ายของหัวใจใช่ไหม left ventricle มาที่ ascending aorta arch of aorta ใช่ไหมครับ ด้านขวา ด้านขวาเนี่ยจะมี brachiocephalic แล้วก็มา common carotid นะครับ ด้านซ้ายนี่มันมาจะมากับจะมาจาก arch of aorta เลย แล้วก็มา common carotid นะครับ แล้ว common carotid จะ split เป็นสองสองอ่าสองอ่า section ใช่ไหมครับ external carotid เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ย เอาเลือดมาเลี้ยงช่วงหน้านะครับ superior thyroid um, superficial temporal ต่างๆเนี่ย internal carotid เนี่ยจะผ่านขึ้นไปบนสมอง ผ่าน cavernous sinus มานะครับ แล้วไปเลี้ยง uh, cerebral cortex middle anterior cerebral artery middle cerebral artery ต่างๆนะครับ อันนี้คือ internal carotid นะครับ และ internal และ internal carotid เนี่ยมันผ่าน cavernous sinus ขึ้นไปแล้วเลือดไปเลี้ยงที่สมอง แล้วอีก ห้า structure ที่ผ่าน cavernous sinus นะครับเป็นอะไรบ้าง ส่วนมากคือ cranial nerve ใช่ไหมครับ cranial nerve คืออะไร Cranial nerve นี่เป็นเป็นเป็น nerve เนี่ยที่ออกมาจากสมองนะครับ ที่ออกจากออกมาจากสมองแล้วมันมันให้ความขยับเขยื้อนให้ความรู้สึก sensory กับหน้าและคอเราส่วนมากนะครับ อันนี้แตกต่างกับ spinal nerve ใช่ไหมครับ spinal nerve เนี่ยคือ nerve ต้องผ่านไขสันหลัง อย่างเช่น nerve ที่ control แขนใช่ไหมครับ brachial plexus nerve ที่ control ขาเนี่ย มันออกมาจากสมองเราแล้วมันต้องผ่านไขสันหลังแล้วก็มาที่แขนมันครับ สมองสั่งให้แขนขยับเนี่ยต้องผ่านไขสันหลังนะครับ อันนี้แตกต่าง cranial nerve ใช่ไหม cranial nerve นี่ออกมาจากสมองทันทีแล้ว control หน้าเรา control คอเรานะครับ cranial nerve แรกที่ผ่าน cavernous sinus นะครับคือ cranial nerve สาม oculomotor nerve นะครับ แล้วก็ oculomotor nerve เนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ oculomotor nerve เนี่ยส่วนมากกล้ามเนื้อที่ตานะครับ กับการที่ accommodation หรือ pupillary light reflex คือคือปิดม่านตานั่นเองใช่ไหมครับ Cranial nerve นี่ supply กล้ามเนื้อ superior rectus ซึ่งตอน superior rectus contract เนี่ยมันมัน elevate ลูกตาขึ้นไปมันเอามันมัน elevate ลูกตาขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ medial rectus นะครับ คือตอนตอน medial rectus กล้ามเนื้อมันมันดึงเนี่ย มันเอาลูกตาเนี่ย adduction ลูกตาไปไปไปที่จมูกอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ inferior rectus นะครับ inferior rectus ตอนมันดึงมัน depress ตา มันเอาลูกตาลงไปใช่ไหมเอาลูกตาลงไป แล้วก็กล้ามเนื้อ inferior oblique นะครับมัน attach กับ lateral side นี่ตอนมันดึงเนี่ย มัน elevate ลูกตาขึ้นไป แล้วก็ abduct เอาตาไปด้านนอก abduction นะครับ เอาตาขึ้นไป เอาตาข้างนอก แล้ว cranial nerve สามก็ supply เปลือกตาเราด้วยนะครับ levator palpebrae superioris นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้มันทำให้เปลือกตาของเรา elevate นะครับ ถ้ามันมีอะไรกับกับกับอ่ากับกับอ่ามีปัญหาเกี่ยวกับอ่า branch นี้ที่มา supply เปลือกตาเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นนะเปลือกตาตกนะครับ condition ที่เราเรียก ptosis ptosis คือเปลือกตาตกนะครับ แล้วก็ผ่าน parasympathetic nerve fiber เนี่ย cranial nerve สามเนี่ย control pupil ของเรานะครับเช่นที่บอกเนี่ย pupil คือม่านตาใช่ไหมครับ ส่วนมาก control การปิดม่านตาของเราคือ cranial nerve สามใช่ไหมครับ อย่างเช่นมันเป็น efferent limb ของ pupillary light reflex ผมเคยบอกเนี่ย ตอนแสงเข้าตามากเกินไปเนี่ย cranial nerve สามบอกให้ปิดม่านตาหน่อย หรือตอนเราอ่านหนังสือเนี่ยตอนเราต้องโฟกัสเอาหนังสือมาใกล้ๆเนี่ยใช่ไหมครับตอน pupil มัน constrict เนี่ยอันนี้เราเรียกว่า accommodation อันนี้คือ cranial nerve สามเหมือนกันคือปรับโฟกัสปิดม่านตาอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีปัญหานี้เนี่ย pupil ของเราจะ blown ถ้า pupil ของเราเนี่ย constrict ไม่ได้เนี่ยอันนี้คือมีปัญหากับ cranial nerve สามต่อไปนะครับ cranial nerve สี่ที่ผ่าน cavernous sinus เข้าไป Cranial nerve สี่คือ trochlear nerve นะครับ control ตาเหมือนกันนะครับกับ movement ของตา control กล้ามเนื้อที่เราเรียกว่า superior oblique นะครับต่อไปนะครับ cranial nerve ห้า มีแค่สอง branch ที่ผ่าน cavernous sinus นะครับ cranial nerve ห้า คือ trigeminal nerve ใช่ไหมครับ มีสาม branch ของเรามี ophthalmic maxillary กับ mandibular branch คือสาม branch ใช่ไหมครับ แค่สอง branch ผ่าน cavernous sinus คือ uh, ophthalmic branch กับ maxillary branch นะครับ คือนี่เกี่ยวกับ sensory การความรู้สึกที่ที่ผิวของเรานะครับ ที่หน้าของเรา ophthalmic branch เนี่ย control แค่ช่วงบนของหน้า ความรู้สึกช่วงบนของหน้าตานะครับ จมูกนะครับ แล้วก็ scalp ผิวของของกะโหลกช่วงหน้า maxillary คือช่วงช่วงตรงกลางหน้านะครับ control ช่วงช่วงรู้สึกของของตรงกลางหน้าคือ maxillary branch นะครับ เพราะฉะนั้น วี วัน คือ ophthalmic กับ วี ทู คือ maxillary เป็นสอง nerve ของ trigeminal nerve ที่ผ่าน cavernous sinus cranial nerve อันสุดท้ายที่ผ่าน cavernous sinus นะครับคือ cranial nerve หก cranial nerve หก คืออะไรท่านจำได้ไหมครับ abducens nerve control กล้ามเนื้อไหลที่ตา lateral rectus ตอนมันดึง lateral rectus เนี่ยดามัน abduction หรือเอาตาไปไปด้านนอกคือ abduction of the eye นะครับ แล้วการจำ uh, structure ที่ผ่าน cavernous sinus เนี่ยอาจะจำยังไงเพราะในในในอะไรในใน medical science เนี่ยการจำเนี่ยมันมันต้องจำอะไรเยอะมากเลย มันต้องมี trick ใช่ไหมครับ เราจำ cranial nerve กับกับเส้นเลือดที่ผ่าน cavernous sinus ได้ไง ใช้ mnemonics O Tom Cat นะครับ O Tom Cat O Tom เนี่ยคือ structure ที่ผ่าน lateral wall ของ cavernous sinus แล้วก็ cat ความจริงมีสองอย่างอ่ะอ่า cat คือ structure ที่ผ่านตรงกลางของ cavernous sinus ครับ โอเค O Tom นะครับ O Tom นี่คือ structure ที่ผ่านข้างๆ หรือ lateral wall ผนังข้างๆ ของ cavernous sinus นะครับ มีอะไรบ้าง O นะครับ คือ um, oculomotor หรือ cranial nerve สาม T นะครับ T O M ใช่ไหมครับ T คือ trochlear nerve cranial nerve สี่ O คือ ophthalmic nerve หรือว่า วี วัน ของ trigeminal nerve นะครับ อ่า M นะครับ คือ maxillary nerve หรือ วี ทู ของ trigeminal nerve นะครับ นี่คือ O Tom เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า oculomotor nerve อ่า อ่า ophthalmic Trochlear maxillary nerve เนี่ยผ่าน lateral wall ผ่านข้างๆของ Cavernous Sinus นะครับตอนนี้มาดู structure ที่ผ่านข้างใน Cavernous Sinus นะครับ มี สอง structure แต่เราใช้เราใช้ uh, mnemonic cat นะครับ C A T แล้วตอนเราตอนเราดู structure เราดูจาก medial to lateral เนี่ย C คือ internal carotid artery A คือ abducens nerve แล้วก็ T นะครับ T คือ trochlear แต่ T เนี่ยมัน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 อยู่มันอยู่ on lateral wall นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย C A C A internal carotid artery แล้วก็ um, abducens nerve แล้วก็ T อันนี้ on the on the lateral wall ละ T คือ trochlear nerve นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าท่านจำคร่าวๆได้กับ cranial nerve พวกนี้ แล้วก็ internal carotid แล้วก็ function รู้รู้ function ต่างๆ cranial nerve พวกนี้เนี่ยที่มันผ่าน cavernous sinus เนี่ย ตอนมีคำถามกับ cavernous sinus syndrome ไม่ว่าคนไข้อาจจะมีอ่า infection หรือการติดเชื้อใน cavernous sinus และทำให้เขามี thrombosis จะมีลิ่มเลือดในใน cavernous sinus ทำให้คนไข้มีอาการต่างๆเนี่ยถ้าท่านรู้อาการต่างๆ พวกนี้เนี่ยแล้วมันแบบอาการตรงข้ามกับอาอาการกับงานของงานของ cranial nerve พวกนี้เนี่ยท่านต้องคิดแล้วว่าเนี่ยคนนี้เนี่ยมีปัญหาใน cavernous sinus เปล่าเป็น thrombosis หรือมีอะไรต่างๆใน cavernous sinus หรือเปล่า เจอกันวิดีโอหน้านะครับ ผมนายแพทย์จักรีวัชรครับ สวัสดีครับ